อำเภอลับแล เป็นอำเภอเล็กๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ ห่างจากอำเภอเมืองเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้น การเดินทางจากตัวเมืองอุตรดิตถ์ให้ใช้ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง ประมาณ สิบ นาทีก็มาถึงอำเภอลับแลแล้วค่ะ และในวันนี้ดิฉันก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้ชื่อว่าเป็น signature ของอำเภอลับแล นั่นก็คือซุ้มประตูเมืองและพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลค่ะ สำหรับพิพิธภัณฑ์เมืองลับแล เรียกได้ว่าเป็นสถานที่รวบรวมข้อมูลทางคติชนวิทยาของเมืองลับแลไว้เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะถ้ามาที่นี่เราจะได้เรียนรู้ทั้งตำนานเมืองแม่ไม้ สถาปัตยกรรมบ้านเรือนไทยแบบชาวลับแล มีนิทรรศการจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมดั้งเดิม รวมไปถึงความเชื่อที่อยู่คู่กับเมืองลับแลมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เหมาะที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจศึกษาได้เข้ามาเยี่ยมชม ที่สำคัญคือเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ด้านข้างของซุ้มประตูนะคะ จะมีประติมากรรม รูปปั้นหญิงสาวยืนอุ้มลูกน้อยสีหน้าเศร้าสร้อย ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นสามีที่กำลังนั่งก้มหน้า ในมือก็ถือถุงย่ามใส่ขมิ้นนะคะ เตรียมเดินทางออกจากเมืองลับแล ตามตำนานของเมืองลับแลที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะ แต่เอ๊ะ ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินนะคะ เดี๋ยววันนี้ดิฉันก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตามตำนานพื้นเมืองเล่าว่า เมืองลับแลเป็นเมืองแม่ไม้ ตั้งอยู่ในภูมิประเทศที่ลี้ลับซับซ้อน พลเมืองมีแต่ผู้หญิง ยึดมั่นแต่ความดี มีศีลธรรมและวาจาสัตย์ ต่อมามีชายชาวเมืองทุ่งยั้งคนหนึ่ง เดินหลงเข้าไปในเมืองลับแล และเกิดพบรักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ด้านหญิงสาวก็ได้พาชายผู้นี้เข้าไปอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยา หญิงสาวให้ชายหนุ่มสัญญาว่าจะไม่พูดเท็จ ซึ่งชายหนุ่มก็รับปากเป็นอย่างดี จากนั้นเป็นต้นมาสองสามีภรรยาก็อยู่ด้วยกันจนมีบุตรคนหนึ่ง วันหนึ่งขณะที่ภรรยาออกไปเก็บผักหักฟืน ลูกน้อยก็เกิดหิวนมจึงร้องไห้ไม่หยุด ผู้เป็นพ่อนะคะก็เลยปลอบให้ลูกหยุดร้องไห้โดยหลอกว่าแม่กลับมาแล้ว ลูกจึงหยุดร้องไห้ เมื่อภรรยาทราบเช่นนั้นนะคะ ก็จำเป็นจะต้องให้สามีออกจากเมืองไป เพราะไม่รักษาวาจาสัตย์ตามสัญญาค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ ภรรยาก็ได้มอบย่ามให้กับสามี พร้อมกำชับไม่ให้เปิดดูระหว่างทางค่ะ แต่ด้วยความเหนื่อยนะคะ แล้วก็ย่ามเนี่ยก็หนักขึ้นเรื่อยๆนะคะ สามีเนี่ยก็เลยเปิดย่ามออกดูนะคะ เห็นว่าข้างในเนี่ยมีแต่ขมิ้นนะคะ ก็เลยเอาขมิ้นเนี่ยทิ้งออกไปบ้างค่ะ เมื่อเดินทางไปถึงบ้านของตนนะคะ จึงพบว่าขมิ้นที่เหลือเพียงหัวเดียวนั้นนะคะ กลายเป็นทองคำค่ะ สำหรับตำนานเมืองลับแลนะคะ ก็เป็นนิทานปรัมปราที่คนอุตรดิตถ์เนี่ยจะต้องเคยได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กจนโตเลยล่ะค่ะ เพราะว่านิทานเรื่องนี้นะคะ ถูกบรรจุให้อยู่ในหลักสูตรท้องถิ่นของหลายๆโรงเรียนค่ะ ซึ่งตำนานเมืองลับแลนะคะ นอกจากจะเป็นเรื่องเล่าที่สนุกสนาน ไว้ให้ผู้ใหญ่ได้เล่าให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ ก็ยังมีบทบาทหน้าที่ตามแนวคติชนวิทยา ในการอธิบายที่มาของชื่อเมืองแม่ไม้ และยังเป็นเครื่องมือในการขัดเกลาสังคม ช่วยให้ผู้คนประพฤติปฏิบัติอยู่ในทำนองคลองธรรม รักษาวาจาสัตย์ เพราะมิฉะนั้นนะคะ จะต้องถูกขับไล่ออกจากเมือง เหมือนหนุ่มชาวทุ่งยั้งแน่นอนเลยค่ะ ฟังตำนานเมืองลับแลไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลับแลกันบ้างค่ะ สำหรับอาคารพิพิธภัณฑ์จัดแสดงวิถีชาวบ้านเมืองลับแล จะเป็นบ้านเรือนไทยตามแบบฉบับของเมืองลับแลจำนวนสองหลัง ซึ่งแสดงให้เห็นคติชนวิทยาในด้านของสถาปัตยกรรมพื้นบ้าน และภูมิปัญญาของคนลับแลในอดีต ที่เวลาปลูกเรือนจะต้องยกพื้นสูง เพื่อใช้พื้นที่ใต้ถุนบ้านในการทำงาน เก็บพืชผลทางการเกษตร และทอผ้าค่ะ สำหรับเรือนไทยหลังแรกนะคะ มีชื่อว่าเรือนพระศรีพนมมาศ ภายในจัดแสดงประวัติความเป็นมาของเมืองลับแล ชีวประวัติและเกียรติคุณของพระศรีพนมมาศ ผู้มีคุณูปการในการสร้างความเจริญให้กับเมืองลับแล นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงประวัติศาสตร์สำคัญของเมืองลับแล เช่น เหตุการณ์ที่บุคคลสำคัญในราชวงศ์จักรี เคยเสด็จเยือนเมืองลับแล เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเมืองลับแลค่ะ ถัดจากเรือนพระศรีพนมมาศก็คือเรือนลับแล ซึ่งเป็นสถานที่จำลองวิถีชีวิตของชาวลับแลในอดีต ทั้งการร้องเพลงกล่อมลูกของชาวลับแล ที่เสียงจากหุ่นจำลองเนี่ยได้ยินแว่วมาตั้งแต่ยังไม่ก้าวขึ้นบันไดเลยล่ะค่ะ การจำลองวิถีชาวบ้าน เช่น การอยู่ไฟหลังคลอด ยุ้งเก็บข้าว และห้องต่างๆในบ้าน ทั้งห้องนอน ห้องครัว และห้องน้ำ นอกจากนี้ยังมีป้ายนิเทศจัดแสดงความรู้ต่างๆ เช่น ภาษาลับแล ประเพณีทั้ง สิบสอง เดือนของชาวลับแล ความเชื่อเรื่องสิ่งเหนือธรรมชาติ และการแต่งกายด้วยผ้าซิ่นตีนจกค่ะ เรียกได้ว่าพอก้าวขึ้นบันไดมา ก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปอยู่เมืองลับแลในอดีตเลยค่ะ แทบจะหาชมไม่ได้แล้วในปัจจุบัน เหมาะกับการพาลูกหลานมาเที่ยวชมมากๆเลยค่ะ โรงเรียนไหนที่ยังไม่มีแพลนไปทัศนศึกษา ก็อย่าลืมเก็บพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ไปพิจารณาด้วยนะคะ เดินชมพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลมาสักพักนะคะ ก็เริ่มรู้สึกหิวๆแล้วค่ะ มาเมืองลับแลถ้าไม่ได้ชิมอาหารพื้นบ้านอย่างข้าวพันผักเนี่ย ก็เรียกว่ามาไม่ถึงเลยละค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชิมร้านข้าวพันผักที่อยู่ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์เมืองลับแลค่ะ ให้ทุกคนนะคะขับรถเลยมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอซอยเล็กๆก่อนถึงตลาดศรีพนมมาศ เลี้ยวขวาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็ถึงแล้วค่ะ ร้านข้าวพันผักอินดี้ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็แนะนำให้เปิด จี พี เอส มาได้เลยค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่ามีเมนูของอร่อยเยอะมากๆ โดยเฉพาะเมนูข้าวพันผัก หมี่พัน ข้าวแคบ ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวลับแลค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จักแล้วก็ ข้าวพันผักเนี่ย คือการนำแป้งข้าวหมัก มาละเลงหรือไล้บนผ้า แล้วใส่ผักตามลงไป เช่น ผักกะหล่ำ ผักบุ้ง หรือบางร้านก็จะมีผักคะน้าค่ะ ตามด้วยวุ้นเส้นและแครอทซอย จากนั้นจะใช้ไม้ที่เหมือนไม้พายเล็กๆ ตลบแป้งเข้าไป เป็นการห่อผักไว้ด้านใน คล้ายๆกับการทำข้าวเกรียบปากหม้อ และนำฝาปิดมาปิดครอบไว้สัก สองถึงสาม นาที ก็จะได้ข้าวพันผักสูตรตำรับของชาวลับแลแล้วค่ะ ซึ่งวัฒนธรรมการกินแป้งข้าวหมักนี้นะคะ ชาวลับแลได้รับอิทธิพลมาจากชุมชนอารยธรรมชาวไต หรือคนไต หรือที่รู้จักกันก็คือในกลุ่มของไทยใหญ่ เงี้ยว ฉาน หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมให้เข้ากับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวลับแล จึงได้นำผักที่ตนเองมีอยู่นะคะมาใส่เข้าไปด้วยค่ะ เกิดเป็นข้าวพันผักเมืองลับแลมาจนถึงปัจจุบันค่ะ นับได้ว่าเป็นคติชนวิทยาด้านอาหารที่น่าสนใจ มีที่มาที่ไป และที่สำคัญคืออร่อยแถมไม่อ้วนด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมืองลับแล เมืองแห่งสัจจะวาจา ได้สาระความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนภาษาไทย ทั้งในเรื่องของตำนานเมืองลับแล ที่คุณครูอาจจะนำไปเป็นเรื่องเล่าให้เด็กๆได้ฝึกคิดวิเคราะห์ วิถีชีวิตของชาวลับแล ที่ช่วยสะท้อนภาพของสังคมชนบทในอดีต ทำให้เด็กๆได้เข้าใจตัวบทในวรรณคดีมากขึ้น และยังได้ชิมข้าวพันธุ์ผักแสนอร่อย ที่สามารถนำไปฝึกทำในห้องเรียนต่อยอดเป็นอาชีพได้อีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมมาเที่ยวเมืองลับแลกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าทุกคนจะต้องหลงรักลับแลแน่นอนค่ะ